สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของหมอคิปังปังนะ เป็นช่องที่จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดฤทธิ์ของดวงดาวครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมกอบโกยความเฮงความปังได้อย่างเต็มที่นะครับผม หมอคิครับก็ต้องขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะ ที่ตามมาให้กำลังใจหมอคิที่ช่องใหม่แห่งนี้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอต้อนรับกัลยาณมิตรใหม่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังช่องใหม่ของหมอคิปังปังด้วยนะครับและอย่าลืมนะ ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอคิปังปังด้วยนะครับผม เราเข้าสู่ช่วงดาวออกฤทธิ์นะครับ ในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ ดาวมฤตยูตัวแสบ ในบางมุมเนี่ยก็มีเรื่องมหัศจรรย์แบบเว่อร์ๆได้เหมือนกันนะ ดาวมฤตยูครับได้ทำการเล็งกับดาวสำคัญนะ สามดวงพร้อมๆกันนะครับ ก็คือมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวพุธนะครับผม จะมีผลอย่างไรต่อลัคนาราศีของท่าน จะเปลี่ยนจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นรวยได้หรือไม่ มาติดตามรับชมกันนะครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษนะครับผม หากท่านทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวหมอคิก็จะแปะลิงก์ตัวอย่างวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านเว็บไซต์ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลย เข้าไปเช็คนะครับว่าวันเดือนปีเกิดของท่านเนี่ยตรงกับลัคนาไหน และย้อนกลับเข้ามาดูให้ตรงกับลัคนาของตัวเองเพื่อความแม่นยำแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับผม ดาวมฤตยูครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวที่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะ จะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ เรื่องแปลกๆ เรื่องของความทุกข์นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการพลัดพรากจากลานะครับ ความหมายส่วนใหญ่นะครับ จะไปในทางที่ไม่สู้จะดีสักเท่าไหร่นะแต่เชื่อหรือไม่ครับ ในบางมุมของดาวมฤตยูเนี่ยก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ เช่นในปีนี้ครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็ได้ทับอยู่ที่เรือนราศีเมษนะ ในข้อดีครับ สิ่งแปลกๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ อารยธรรมใหม่ๆ วิถีชีวิตใหม่ๆนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นกับประเทศเรานะ เราจะสังเกตได้จากประเทศไทยเราปัจจุบันนี้ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตเป็นอย่างมากครับ หลายคนจะต้องหันมาทำงานที่บ้านนะ จะต้องสื่อสารออนไลน์นะครับ หรือจะเปลี่ยนไปทำงาน ในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนก็เป็นได้เช่นกันนะครับ จะทำงานประจำก็หันมาทำค้าขายออนไลน์แบบนี้ก็เป็นได้นะ อันนี้ล้วนแต่เป็นผลที่มาจากดาวมฤตยูทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งเอ่อและหากหลายท่านเนี่ยยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้ทันนะ มันก็จะเกิดความแปะ เอ่อ ความเฮงและความปังตามมาอย่างเสมอเลยนะ ส่วนผู้ที่เปลี่ยนแปลงไม่ทันเนี่ยก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจนะ ความไม่สบายใจ รับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เช่นกันนะครับ และในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะ ก็จะมีดาวสามดวงครับ โคจรเข้าสู่เรือนราศีตุลนะ และได้ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูครับ ก็จะมีผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง ก็มาพิจารณากันนะครับผม ดาวอาทิตย์ครับ เริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์เลยนะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ก็โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนินะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ อยู่ยาวไปถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ก็คือการอ่อนค่าอ่อนกำลังลงนะ ดาวอาทิตย์ครับ ก็จะทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูที่สถิตทับลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษอยู่ด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษครับ ผลที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆนะ ทั้งเป็นในเรื่องข้อดีหรือข้อเสียมันก็มีเข้ามาทั้งสองด้านนะครับ ในจุดนี้ครับ เริ่มต้นเนี่ย เอ่อ ผมขอเริ่มต้นที่ข้อดีก่อนละกันนะ ข้อดีครับจะส่งเสริมทำให้ตัวท่านเนี่ยมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจนะ มีความกระตือรือร้น มีความเด็ดขาด มีความทันสมัยนะครับ ไม่กลัวต่ออุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์รอบข้างนะ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างแหวกแนวนะครับผม เพราะว่าวิถีการทำงานมันเปลี่ยนไปนะครับ การประสบความสำเร็จในรูปแบบใหม่ๆ ทั้งการใช้ชีวิตแบบใหม่นะ เอ่อ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ท่านก็จะมีโอกาสได้รับผลประสบความสำเร็จในจุดนั้นเป็นอย่างมากนะครับผม ในด้านข้อเสียนะครับ ด้วยความที่ตัวท่านเองเนี่ยมีความมั่นใจเป็นอย่างมากนะ มีความรู้ที่ทันสมัยนะครับ ที่ล้ำหน้ากว่าท่านอื่นๆเนี่ย ก็จะทำให้ท่านเนี่ยถูกอิจฉาริษยานะ ถูกหมั่นไส้จากคนรอบข้างก็เป็นได้นะครับ อ่า จนถึงทำให้แบบว่าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคนรอบข้าง บุตรบริวารและคู่รักคู่ครองเนี่ย มันจืดจางลงกันไปได้เช่นกัน อันนี้ต้องระมัดระวังนะ แม้กระทั่งบริวารครับ ก็อาจจะเอ่อตามท่านไม่ทันนะ บริวารอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อใจที่ได้ร่วมงานกับท่านอยู่ประมาณนึงกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นท่านควรจะต้องแตะเบรกตัวเองไว้สักนิดนึงนะ เก่งได้ครับ แต่อย่าแรงเกินไปนะ ถนอมรักษาจิตใจคนรอบข้างไว้ด้วยเป็นใช้ได้นะครับผม และในช่วงนี้ครับก็จะมีเอ่อเรื่องของท่านอาจจะต้องทำอะไรที่หนักๆนะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพ โรคประจำตัวไว้บ้างก็ดีนะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของโรคความดันโลหิตโรคหัวใจนะแต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรงมากมายนะครับหากไม่หากเกิดเหตุไม่สบายเนี่ยท่านก็ไปพบแพทย์นะไปรักษาครับมันก็จะไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนในการรักษาแต่อย่างใดนะครับผม หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนะ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ ก็โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนินะ และได้ตำแหน่งเนี่ย เอ่อ เป็นประครับ คำว่าประก็คือปูปูปะปะไม่เป็นประจำไม่สม่ำเสมอนะครับผม แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะจุดนี้ครับดาวอังคารเนี่ยก็มาชนกับดาวอาทิตย์ด้วย และก็ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูด้วยที่สถิตทับลัคนาของท่านอยู่นะ ในด้านข้อดีครับท่านก็จะได้รู้ถึงความลับหรือข้อมูลลับๆของคู่รักคู่ครองนะ คู่ค้าคู่สัญญาและหุ้นส่วนของท่านด้วยนะครับ ในข้อมูลตรงนี้ครับหากท่านเอาไปบริหารจัดการให้ดีนะ มันก็จะเป็นเรื่องที่สามารถเอาไปมัดอกมัดใจสร้างเสน่ห์กลยุทธ์ในการวางตัวอะไรแบบนี้นะครับ เพิ่มระดับความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนี้นะ แต่หากข้อมูลความลับเนี่ยทำให้ท่านรู้สึกโกรธและโมโหนะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็จะมีเหตุที่จะต้องทะเลาะวิวาทนะ มีปากมีเสียงกับคนรักคู่ครอง มีปากมีเสียงกับหุ้นส่วนลูกค้านะครับ รวมไปถึงบุตรบริวารนะ ก็จะมีปากเสียงกันด้วยประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่สาหัสจนเกินไปนะ เพราะดาวอาทิตย์เองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็คืออ่อนกำลังลงไปประมาณนึงแล้วแหละนะ และดาวอังคารเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นประนะ ก็คือเอ่อเป็นเรื่องของประเดี่ยวประดาวนะครับ เรื่องยุ่งยากว่าเอ่อเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องแบบประเดี่ยวประดาวเป็นเรื่องของชั่วคู่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะ คนที่มีความสัมพันธ์รักกันมันก็ต้องมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างนะ เป็นลิ้นกับฟันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แค่ตั้งสติค่อยๆพูดนะ ค่อยๆจานะกับทุกคน และทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม ในทางข้อเสียครับ ตัวท่านเนี่ยก็จะมีความใจร้อนนะ มีความกระวนกระวายกับวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปประมาณหนึ่งนะครับ และในจุดนี้ครับท่านเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของท่านด้วยนะ เป็นข้อมูลลับๆของท่านนะครับผม เพราะมีโอกาสที่จะถูกเปิดโปงเปิดเผยออกมานะ และก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างนะครับผม อีกความหมายหนึ่งนะครับ ท่านต้องระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้กักเก็บข้อมูลนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มงานกระเป๋าสตางค์ที่มีนามบัตรบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โทรศัพท์มือถือที่มีข้อมูลส่วนตัวคอมพิวเตอร์หรือฮาร์ดดิสก์อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะสูญหายหรือพังนะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้ แล้วมันก็จะแบบเหมือนแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดวงมันพอดิบพอดีกันยังไงก็ไม่รู้ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านน่ะจะต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้นะเพื่อประกอบภารกิจต่างๆครับ จึงเป็นเหตุทำให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวายณช่วงเวลานี้ประมาณนึงนะ ขอแนะนำให้ท่านสำรองข้อมูลที่จำเป็นไว้ใช้ด้วยนะครับผม อ่ะมาดูหลังวันที่ สามสิบ กันนะ ตรงนี้มีความแซ่บแน่นอนนะครับ หลังวันที่ สามสิบ ครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสหัชชะนะ ก็โคจรเข้าสู่เรือนปัตตานีครับ และได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขนะครับผม เรื่องแซบๆดีเวอร์เวอร์เนี่ย มันจึงบังเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษนะ ดาวพุธสถิตอยู่ที่เรือนปัตตานีแห่งนี้ครับ จะอยู่ยาวไปถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม มาทราบความหมายของคำว่าพุธเป็นอุจจาภิมุขกันสักนิดหนึ่งนะ ในทางโบราณครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าให้คุณโดดเด่นในเรื่องของ เอ่อ รูปทรัพย์สมบัตินะ หรือบุคลิกภาพนะครับ ทำให้เกิดมีทรัพย์สมบัติบุตรและบริวารลูกหลานเนี่ยดีมากๆนะ จะส่งเสริมทำให้ท่านเนี่ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับผม นั่นหมายความว่าช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนี่ย ตัวท่านอาจจะมีเหตุที่จะต้องทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างนะ แต่พอมือ เอ่อ ไปถึงวันที่ สามสิบ ครับ ดาวพุธก็จะมากลายมาเป็นฮีโร่นะ ส่งเสริมทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางครับ และมารักกันมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะ การทะเลาะวิวาทที่ผ่านมาครับ มันก็จะเปรียบเสมือนเป็นการพูดจาเป็นการปรับทัศนคติกันมากกว่านะ เพียงอะเพียงแต่ว่าอาจจะใช้อารมณ์หรือภาษาที่รุนแรงกันไปบ้างสักนิดนึงนะครับผม และแน่นอนว่าการพูดจาที่แบบว่าเป็น เอ่อ เป็นอุจจาภิมุขนะ หรือดาวพุธเป็นอุจจาภิมุขเนี่ย เรื่องแซบๆเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนนะครับ เมื่อดาวพุธมาชนกับดาวอาทิตย์ครับ ที่เรือนปัตตานิแห่งนี้นะ ก็จะเป็นโอกาสที่ท่านเนี่ย เอ่อ และผู้ที่อยู่รอบข้างนะ บุตรบริวาร คู่รักคู่ครอง ลูกค้าและหุ้นส่วนจะได้มีโอกาสปรับทัศนคติซึ่งกันและกันนะครับ และจะส่งเสริมทำให้มีแผนการใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ และยิ่งดาวพุธเนี่ยทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูที่ทับลัคนาท่านอยู่ ก็จะส่งผลทำให้ท่านเนี่ยได้เจอกับนวัตกรรมใหม่ๆเข้าสู่ตัวท่านนะ และจะนำพาทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเป็นอย่างมากครับ เป็นการส่งต่อดวงชะตาเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะครับ จะเจรจาติดต่อสื่อสารใดๆเนี่ยล้วนแต่มีความสำเร็จนะ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรมใหม่ๆวิถีชีวิตใหม่ๆนะครับ บอกได้เลยนะว่ามีความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากนะครับผม โอเค เรื่องราวของดาวมฤตยูที่เล็งกับสามดวงดาวเด่นๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนที่ก่อนที่ดาวมันจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ในช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือน พอเข้าเดือนพฤศจิกาเนี่ย ความเฮงความปังมันเกิดกับชาวลัคนาราศีเมษแน่นอน และการที่หมอคิเกิดมามีดวงจัตุสไดนะครับ ก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์ ก็ขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีเมษจงมีแต่ความเฮงความปังนะครับ ในเดือนพฤศจิกาที่กำลังจะมาถึงนะ แล้วก็ในปีหน้าด้วยนะ ปีหกห้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า มีเรื่องเด็ดๆอะไรแซ่บๆ คอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ